สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำอาหารเจค่ะ เป็นน้ำพริกเห็ดหอมเจ ใส่แฮมเจค่ะ
อันนี้คือแฮมเจค่ะ จะทำอาหารเจ เป็นน้ำพริกเห็ดหอมเจ ผัดใส่แฮม แต่ว่าเป็นแฮมเจ ปรุงแบบอาหารเจทุกอย่างค่ะ อันนี้คือเห็ดหอมหั่นแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้คือแฮมเจที่หั่นแล้ว
ส่วนอันนี้พริกนี่เราไปผัดใส่น้ำมันมะกอกแล้วนะคะ รวนก่อนค่ะ แล้วก็จะเอาเห็ด เอาแฮมนี่ไปรวนเหมือนกันค่ะ
บรรดาเครื่องปรุงอาหารเจ
ส่วนอันนี้คือซอสญี่ปุ่นค่ะ ที่จะเอามาผัดตอนปิดท้ายค่ะ อันนี้ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ แล้วก็จะเอาแฮมลงไปรวนค่ะ ผัดก่อนค่ะ ผัดให้มันได้ที่ แล้วถึงจะเอามา ผัดรวมกันค่ะ ผัดไปด้วยก็จะปรุงพวกซอสซีอิ๊ว คือแต่เป็นของเจหมดทุกอย่างนะคะ ผัดเสร็จก็เอามารวมกันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมซอสญี่ปุ่นลงไปผสม คลุกเคล้าค่ะ คลุกให้เข้ากัน รวมกันมาคลุกแล้วก็จะเอาลงไปผัดอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่คือน้ำพริกเห็ดหอมใส่แฮมเจเป็นอาหารเจค่ะ นี่แหละค่ะ คือเอาลงมาปรุง อีกรอบหนึ่งผสมกัน เติมด้วยซอสญี่ปุ่น เนี่ยค่ะ เติมซอสญี่ปุ่นลงไป ก็คือเป็นรายการสุดท้ายค่ะ เอามาผัดรวมกัน ตอนแรกก็จะผัดใส่น้ำมันมะกอกคลุกเคล้า ผัดให้มันหอมให้มันเหลืองได้ที่ค่ะ แล้วก็เอามารวมกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยซอสญี่ปุ่นค่ะ ผัดเสร็จก็จะเอามาใส่ถาดค่ะ หรือใส่กะละมังใส่หม้อก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เอามาใส่ถาดแล้วก็ปล่อยให้มันเย็น พอมันเย็นแล้วเราก็เอาใส่กระปุก เอาเข้าตู้เย็นไว้เก็บไว้กินหลายๆวันค่ะ เก็บได้เป็นเดือนค่ะ แต่ต้องเอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลาจะกินเราจะก็เอามาอุ่นอีกก็ได้ หรือบางคนไม่อุ่นก็ตักราดข้าวเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เอาไปราดข้าวกินเลยเป็นอาหารเจค่ะ เวลาเทศกาลกินเจก็จะทำใส่กระปุก แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้อย่างนี้นะคะ ใครอยากกินก็ไปทำกินได้ค่ะ เอาเห็ดหอมแห้งนี่แหละค่ะ เอามาแช่น้ำ แช่น้ำเสร็จแล้วก็เอาเห็ดหอมนี่ไปหั่นค่ะ ไปซอย พอซอยเสร็จแล้วเราก็ไปซอยหั่นแฮมที่เป็นแฮมเจค่ะ แล้วก็เอามาผัดค่ะ ผัดเสร็จเราก็เก็บเข้าตู้เย็นเอาไว้กินได้หลายๆวันค่ะ เป็นกิน ชอบกินอาหารเจช่วงกินเจค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ